พอเราเชื่อมชิ้นงานด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเชื่อมตัวเสื้อกันนะคะ ตรงนี้ที่มี่วางอยู่ก็คือชิ้นงานด้านหลังกับชิ้นงานด้านหน้านะคะ เอามาวางทับกันเฉยๆยังไม่ได้เย็บเนาะ ชิ้นงานด้านหลังนะคะ เราจะหันด้านนอกนะคะ ออกมาไว้แบบนี้เนาะ ตรงนี้เป็นด้านในนะคะ เราจะเอาด้านนอกออกไว้แบบนี้ เสร็จแล้วพอชิ้นงานด้านหน้านะคะ เราจะเอาด้านนอกนะคะ คว่ำหน้าลงไป ก็คือจะเป็นด้านนอกกับด้านนอกนะคะ หันหน้าเข้าหากันแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกกับด้านนอกนะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมนะคะ เราจะเชื่อมตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือตรงไหล่นะคะ เราจะเชื่อมให้ติดกัน ให้ตรงนี้ติดกัน แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้เข็มเชื่อมเหมือนเดิม เชื่อมตรงนี้กับตรงนี้นะคะ พอเราเชื่อมชิ้นหน้ากับชิ้นหลังให้ติดกันแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือติดกันแล้วนะคะ ตรงนี้คือชิ้นด้านหลัง ตรงนี้คือชิ้นด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเชื่อมแขนนะคะ หรือว่าเย็บแขนเสื้อให้ติดกับตัวเสื้อ พอเสื้อผืนใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะวางได้ยากขึ้นแล้วเนาะ แขนเสื้อของเรานะคะ เราจะเย็บจากด้านในเหมือนเดิม เราจะทบแบบนี้เนาะ แล้วก็วางแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถหา marker นะคะ มา mark ได้ เพื่อนๆลองทาบดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลองดูอีกทีเนาะว่าเบี้ยวหรือเปล่านะคะ จัดให้ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะจำนวนห่วงไม่เบี้ยวเนาะ เดี๋ยวเรา mark ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราลองไปสวมดูหรือว่าลองไปจัดดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ เย็บให้ติดกันนะคะ จากหลักตรงนี้นะคะ อ้อมมาจนถึงด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะเย็บตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเย็บด้านข้างตัวเสื้อกับใต้วงแขนตรงนี้นะคะ พอเราเย็บเชื่อมแขนเสื้อติดกับตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราจะเป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือชิ้นงานด้านหน้านะคะ ชิ้นงานด้านหลังแล้วก็แขนเสื้อนะคะ พอเราเชื่อมแขนเสื้อติดกับตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเชื่อมแขนเสื้อนะคะ ตรงนี้ให้ติดกันเลย แล้วก็ เชื่อมใต้รักแร้นะคะ ลงมาจนถึงปลายเสื้อตรงนี้ให้เสร็จเลยนะคะ พอเราเชื่อมชิ้นงานด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเชื่อม ด้านนี้ต่อให้เสร็จเลยนะคะ